เสร็จเป็นที่เรียบร้อยอีกหนึ่งลำครับสำหรับ Accord G10 คันนี้ครับอ่ะคันนี้เป็นไงครับหล่อไหมครับการจัดทรงที่ร้านอาณาจักรล้อซิ่งจอหอโคราชครับแล้วไปเจาะลึกกันดีกว่าครับว่าคันนี้ทำอะไรไปบ้าง อ่ะดูทรงโดยรวมกันก่อนนะครับ โอ้โหหล่อเหลาเอาการอีกหนึ่งลำครับสำหรับ Accord G10 คันนี้ครับ โอ้โหทรงไม่เป็นรองใครจริงๆครับ ไปเจาะลึกครับว่ามีอะไรบ้าง ล้อครับเป็น BBS CR ครับงาน WPM มาในสเปค กว้าง8ครึ่ง offset 35 ครับมาในรูปแบบสีดำเงา แล้วก็ยางเลือกใช้เป็น Toyo CR1 ไซส์ยาง 235 45 18 ครับผม แล้วก็คันนี้จะทรงด้วย strut ของ Silver Neo Max Prime ครับ fitment ที่ได้ข้างหน้าครับ1สอดครับประมาณนี้ครับดูด้านหลังกันบ้าง หลังก็ประมาณ1สอดเช่นกันครับโอ้โหทรงเฟี้ยวจัดครับ แล้วก็ดู fitment ของ ล้อกว้าง8ครึ่ง off 35ครับก็จะประมาณนี้เลยนะครับอันนี้มีเพิ่มเติมปรับ camber ลดอาการกินยางด้านในของ ISR ด้วยนะครับ แล้วก็รถขาวล้อดำเป็นอะไรที่หล่ออีกเช่นเคยครับตอนนี้ล้อสีดำมาแรงมากๆสำหรับโคราชนะที่ผมว่าสีดำอะตอนเนี้ย ฮิตสุด ก็จะหล่อประมาณนี้นะครับ แล้วก็ถ้าลูกค้าท่านใดครับที่สนใจแม็กยางช่วงล่างไม่ว่าจะเป็นเก๋งกระบะ PPV SUV หรือว่าวัยรุ่น EV ก็คิดถึงเราได้เช่นเคยครับหรือว่าใครอยากหล่อแบบ Accord G10 คันนี้ก็มาหาเราได้นะครับอาณาจักรล้อซิ่งจอหอโคราชเบอร์โทร 0885958220 ครับคิดจะแต่งรถคิดถึงอาณาจักรล้อซิ่งสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนสวัสดีครับ